ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันนี้อ่านอะไร วันนี้จะมารีวิวนิยายวายแปลจีนค่ะ ชื่อเรื่องคือหน้าตางามเลิศล้ำและมีประโยชน์อันใด เรื่องนี้เล่มเดียวจบมาหนาแบบจุกๆ ผู้แต่งคือลาเหมียนหวาถังเต๋อทู่จือ ที่เคยมีผลงานแปลไทยมาแล้วหลายเรื่อง เช่น ขุนนางพาร์ทไทม์สุดแกร่งแห่งต้าซ่ง เมื่อผมเป็นเจ้าของสวนสัตว์ ครึ่งเซียนพาร์ทไทม์และยมทูตพาร์ทไทม์ผู้โด่งดังค่ะ สำหรับเรื่องหน้าตางามเลิศล้ำนี้ ฟังจากชื่อก็รู้เลยว่านางเอกของเรารูปงามแน่นอน แต่เรื่องก็จะมุ่งไปที่ความสามารถของนายเอก จนทำให้เรามองข้ามหน้าตาอันแสนงดงามไปได้เลยค่ะ นายเอกของเราฉีเซ่อเจียงเป็นไอดอลที่ทุกคนคิดว่ามีดีแค่หน้าตา เป็นเพียงแจกันดอกไม้สวยงามเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน นายเอกคนนี้ไม่ได้ย้อนเวลากลับมา แต่มาจากอดีตเมื่อ 80 ปีก่อน แถมยังพกความสามารถเหนือชั้นและทรงคุณค่ามาด้วย เรื่องนี้แปลกแหวกแนวตรงนี้แหละค่ะ นายเอกไม่ใช่ไอดอลในวงการธรรมดา แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการแสดงเซี่ยงเซิง เซี่ยงเซิงคือศิลปะการแสดงพื้นบ้านของจีนค่ะ เป็นการแสดงตลกที่อาศัยการพูดร้องเลียนแบบหยอกล้อ ในเรื่องจึงมีศัพท์เฉพาะของการแสดงมากมาย แต่ขอบอกเลยว่าอ่านไม่มีสะดุด แปลได้ดีมาก เป็นความสนุกที่มาพร้อมกับความรู้เลยค่ะ แต่อย่างที่บอกไป คนเมื่อ 80 ปีก่อนจากยุคที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยซ้ำ เขาจะใช้ชีวิตในโลกยุคปัจจุบันนี้อย่างไร character ของตัวนายเอกก็เลยออกมาน่ารักค่ะ เหมือนคุณลุงที่ไม่เข้าใจในเทคโนโลยีเท่าไหร่ และจริงจังในอาชีพของตัวเองมาก ส่วน part ความรักคือโผล่มาให้ได้กรุบกริบขำขันเป็นระยะระยะ พระเอกถูกโยงมาเกี่ยวพันกัน ตอนแรกๆก็เหมือนคู่กัด ไปๆมาๆเป็นคู่รักเฉย ตอนจบคือ happy แจกอาหารหมาจนอิ่มค่ะ เนื้อเรื่องโดยรวมคือเป็นการพิสูจน์ตนเองของนายเอก ว่าเขาเป็นนักแสดงเซี่ยเซิงจริงๆ เขามีความสามารถไม่ได้มีดีแค่หน้าตา และก็ยังได้ทำความเข้าใจกับตัวเองด้วยนะคะ ว่าเขาเป็นใครกันแน่ และเขามีชีวิตอยู่ในโลกยุคนี้จริงๆแล้ว นายเอกทำให้เราได้รู้จักการแสดงแบบต่างๆของเซี่ยเซิงนะคะ ทำให้เหมือนเราได้ชมการแสดงหลากหลายไปในเรื่องที่เราอ่าน แล้วก็มันอ่านเพลินมากทั้งที่เล่มหนึ่งก็ค่อนข้างหนา ดังนั้นสำหรับคนที่กำลังตามหานิยายวายแบบ feel good นะคะ ก็แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องวันนี้อ่านอะไรด้วยค่ะ